ในอดีต ประเทศไทยถือเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งบนบกและในน้ำ ช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา นโยบายการเร่งรัดพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมกับอารยประเทศ ได้ส่งผลให้เกิดการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้เป็นจำนวนมาก โดยขาดการให้ความสำคัญต่อการดูแลและจัดการ จึงทำให้มีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง โดยมิได้คำนึงถึงอัตราการเกิดทดแทน หรือการฟื้นตัวของธรรมชาติ คุณรู้หรือไม่ว่าอะไรคือปัญหาที่มีต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาเหตุอะไรบ้างที่ส่งผลให้เกิดปัญหาขึ้นกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเรา จากสถานการณ์ในปัจจุบัน เราสามารถสรุปสาเหตุหลักของปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้3ประการด้วยกัน คือ ประชากรมนุษย์เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว การใช้เทคโนโลยีที่ไม่เหมาะสม ขาดความระมัดระวังและการควบคุม และสุดท้าย การเกิดภัยพิบัติต่างๆ โดย2สาเหตุแรกเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์โดยตรง ส่วนสาเหตุสุดท้ายเกิดขึ้นจากธรรมชาติเป็นสำคัญ มนุษย์เราเริ่มรู้จักนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้นับตั้งแต่เริ่มมีการอยู่อาศัยเป็นสังคม โดยในอดีตประชากรมนุษย์มีจำนวนน้อยจึงมีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติได้โดยที่ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากนัก แต่ในปีพุทธศักราช 2553 หรือคริสตศักราช 2010 ประชากรมนุษย์เพิ่มมากขึ้นถึง 7,000 ล้านคน และคาดการณ์ว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 10,000 ล้านคนในอีก 40 ปีข้างหน้า โดยเฉพาะประชากรในประเทศที่กำลังพัฒนา ดังที่เห็นในกราฟ เมื่อประชากรมนุษย์เพิ่มมากขึ้น ความต้องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติก็เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีมนุษย์อีกเป็นจำนวนมากที่ใช้ทรัพยากรอย่างไม่รู้คุณค่า ไม่รู้จักความพอเพียงในการอุปโภคบริโภค ส่งผลให้โลกเราต้องสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติไปเป็นจำนวนมาก หากเราลองคิดง่ายๆว่า ถ้าคนหนึ่งคนกินอาหารเหลือ โลกเราจะต้องสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติไปอีกสักเท่าไหร่ ที่มากกว่านั้น การนำเทคโนโลยีอันทันสมัยต่างๆ มาพัฒนาประเทศเพื่อเพิ่มผลผลิต หรือเพื่อยกระดับคุณภาพของชีวิตให้ดีขึ้น แต่ทว่าหลายครั้งที่มนุษย์ยังเห็นแก่ตัว มักทำให้เกิดการทำลายสิ่งแวดล้อมโดยตรง เช่น การลักลอบปล่อยของเสียต่างๆ สู่สิ่งแวดล้อม จนทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นๆ ฟื้นสภาพไม่ทัน บางกรณีอาจเป็นเพราะการขาดการป้องกันที่เหมาะสม เช่น การใช้สารเคมีทางการเกษตร นอกจากนี้ยังเป็นผลมาจากการบังคับใช้กฎหมายของประเทศไทยที่ยังขาดความเข้มงวดเท่าที่ควร จึงเป็นผลให้ปัญหาสิ่งแวดล้อมทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น อีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ เช่น การเกิดพายุ น้ำท่วม ดินถล่ม แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด และการเกิดคลื่นยักษ์สึนามิเป็นต้น ดังนั้น ถ้าให้เราลองคิดด้วยการยกตัวอย่างปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา เราจะพบปัญหาอะไรบ้าง ปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ ปัญหาการลดลงของทรัพยากรธรรมชาติในปัจจุบัน ปัญหามลพิษต่างๆ คุณทราบไหมว่า ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง ปัญหาเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญหาการบุกรุกทำลายป่าในพื้นที่สูงทางภาคเหนือที่ยังคงมีผืนป่าอนุดมสมบูรณ์หลายแห่ง ซึ่งเราอาจเห็นว่ามีต้นไม้อยู่ริมถนน หากแต่เบื้องหลังเรากลับพบว่ายังมีการบุกรุกทำลายป่าอีกมากมาย ทั้งจากนายทุนและชาวบ้าน ทั้งนี้เพื่อจัดทำเป็นรีสอร์ทหรือเพื่อปลูกพืชเกษตรต่างๆ ด้วยเหตุนี้การตัดไม้ทำลายป่าย่อมส่งผลกระทบในระยะยาวต่อวัฏจักรของสารในระบบนิเวศ เช่น วัฏจักรของธาตุคาร์บอน หรือวัฏจักรของน้ำ อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอีกหลายชนิดที่ต้องพึ่งพาทรัพยากรป่าไม้ ปัญหาการลดลงของสัตว์ป่าและการลักลอบค้าสัตว์ป่า นับเป็นปัญหาที่พบมากตามพื้นที่ชายแดนและพื้นที่ป่าอนุรักษ์หลายแห่ง ถึงแม้ว่าสัตว์ป่าจะเป็นทรัพยากรประเภทที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้ หากแต่ปัจจุบันสัตว์ป่ามีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง เพราะพื้นที่ป่าไม้ที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัย แหล่งหากิน และแหล่งสืบพันธุ์ของสัตว์ป่ากลับมีพื้นที่ลดลง หรือพื้นที่นั้นถูกรบกวนโดยมนุษย์ เช่น การสร้างถนน และสาเหตุอีกประการหนึ่งได้แก่ การลักลอบล่าสัตว์ป่าอย่างผิดกฎหมาย เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของคนบางกลุ่ม ปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ทำให้ไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ หรือเมื่อปลูกพืชผลทางการเกษตรแล้วทำให้ได้ผลผลิตเป็นจำนวนน้อย ต้องอาศัยปุ๋ยหรือสารเคมีต่างๆในการช่วยเพิ่มผลผลิต ส่วนปัญหาของดินอีกประการหนึ่งก็คือ การชะล้างและพังทลายของดิน ซึ่งอาจเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น ฝนตกในปริมาณมากจนเกิดดินถล่มเป็นต้น นอกจากนี้ยังหมายรวมถึงการขาดความรู้ความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรต่างๆ เช่น การตัดไม้ทำลายป่าทำให้เกิดการกัดเซาะหน้าดิน การปลูกพืชไม่ถูกวิธี และการขุดดินเพื่อปรับพื้นที่ ปัญหามลพิษทางน้ำหมายถึงภาวะของน้ำที่มีมลสารหรือที่เรียกว่าโพลูแทนปนเปื้อนในระดับที่ทำให้คุณภาพน้ำเปลี่ยนไปจนมนุษย์ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ โดยน้ำเสียเหล่านี้ต่างมาจากผู้ประกอบการหลายแหล่งทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากแหล่งชุมชนเมือง จากโรงงานอุตสาหกรรมที่บางครั้งอาจมีสารพิษต่างๆเจือปนอยู่ จากภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งน้ำทิ้งในภาคการเกษตรอาจมีสารเคมีปนเปื้อนหรือมีสารอินทรีย์เจือปนอยู่ในระดับสูง มลพิษทางอากาศยังคงเป็นปัญหาที่พบได้ทั้งในพื้นที่ต่างจังหวัดที่มีการทำการเกษตรและพื้นที่ชุมชนเมือง ดังนั้นในพื้นที่ที่ทำการเกษตรมักพบว่ามีการเผาต้นไม้ตอซังเพื่อเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูกทำให้มีเขม่าวควันและก๊าซพิษปนเปื้อนในอากาศ ในขณะที่ชุมชนเมืองมักพบว่าปัญหามลพิษทางอากาศจะมาจากแหล่งอื่นเช่นโรงงานอุตสาหกรรม รถโดยสารซึ่งมักก่อให้เกิดสารมลพิษเช่นคาร์บอนมอนอกไซด์ปนเปื้อนออกสู่อากาศ การทิ้งขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของมนุษย์ที่ในแต่ละวันได้เพิ่มปริมาณขยะมากขึ้น ซึ่งหลายครั้งที่มีการทิ้งขยะไม่เป็นที่เช่นตามถนนหรือการทิ้งลงในแม่น้ำลำคลองย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อม ขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลเหล่านี้ย่อมเกี่ยวข้องกับการเกิดมลพิษหลายๆอย่างทั้งมลพิษทางอากาศมลพิษทางน้ำและมลพิษทางดินเช่น การทิ้งบรรจุภัณฑ์สารเคมีที่เป็นสาเหตุให้เกิดการปนเปื้อนของสารพิษลงสู่ดิน ด้วยผลของขยะเน่าเสียย่อมก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศและน้ำเสียจากกองขยะ หากน้ำเสียเหล่านั้นไหลลงสู่แหล่งน้ำก็อาจทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ในระยะยาว ปัญหาสภาวะโลกร้อนหรือที่เราเรียกว่า global warming หมายถึงการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นจากผลของภาวะเรือนกระจกหรือ greenhouse effect ซึ่งเกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกประเภทต่างๆ เช่น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซไนตรัสออกไซด์ และสารคลอโรฟลูออโรคาร์บอนต่างๆ อันเกิดจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ โดยที่สารเหล่านี้ถูกปลดปล่อยออกมาในปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 หรือครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ปัญหาโลกร้อนนี้จัดเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบไปยังทั่วโลก โดยส่งผลให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ทำให้สิ่งมีชีวิตหลายชนิดได้รับผลกระทบ ซึ่งบางชนิดอาจได้รับผลกระทบรุนแรงจนถึงขั้นสูญพันธุ์ไป ปัญหาการขาดแคลนพลังงานหรือวิกฤตพลังงาน ถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกี่ยวกับการขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติอันสำคัญของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรน้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นทรัพยากรประเภทที่ใช้แล้วหมดสิ้นไป เมื่อมนุษย์มีจำนวนเพิ่มขึ้น พร้อมทั้งมีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรม จึงทำให้ความต้องการใช้พลังงานย่อมมีมากขึ้นตามลำดับ ในขณะที่แหล่งพลังงานเหล่านี้มีอยู่อย่างจำกัดในประเทศ ด้วยเหตุนี้ในปัจจุบันจึงมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือกเพิ่มมากขึ้น เช่น พลังงานจากชีวมวล พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และพลังงานน้ำเป็นต้น นับว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นกับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราเกิดขึ้นจากหลากหลายประเภทด้วยกัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วยังคงมีปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกมากมาย โดยที่ปัญหาเหล่านี้ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้เพื่อให้สังคมมนุษย์ดำรงอยู่ต่อไปอย่างมีความสุข แล้วเราจะต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อให้ทรัพยากรธรรมชาติของเราดำรงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป ติดตามได้ในเรื่องหลักการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติตอนต่อไป